นี่คือน้ำผักร้านที่ทอยพามาครับ
กระชายปั่นมีอะไรมีปูด่างมา บอระเพ็ดปั่นมี คนพันเสือ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทอยนะคะ ในรายการคนพันเสือ เดี๋ยวจะพาไปเจอกับแขกรับเชิญสองคนนะคะ
เขายังไม่ได้เชิญเลยเขากำลังพูดอยู่
มาแล้ว
เดี๋ยวมา
เชิญค่ะพี่ติ๊ดพี่โดเฮ้
เบาๆ สำหรับคนที่รู้จักผมกับโดก่อนที่เราจะมาทำช่องกัน
เฮ้ย
น่าจะรู้จักผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างดีเยี่ยม
ได้ครับ
นี่คือน้องทอย ก็คือไม่ได้เจอกันนานมาก แล้ววันนี้เรามาเจอกัน เราจะให้ทอยพาเราไป
กิน
กิน นี่เป็น
เลี้ยงทอยใช่ไหม
เลี้ยง
เที่ยวเยาวราชในงบ100 บาท
สั่งเลยได้ไหม
เฮ้ย ในงบ 200 บาท
เฮ้ย
200
กดมาเท่าไหร่ครับ
2,000 มีแค่นี้เอง
โอ้โห จะเลี้ยงเหรอ
ของพี่ติ๊ด
อ๋อ
อันนี้ตั้งไอ้ติ๊ดเหรอ
ใช่
เออ
ไปกดใหม่ได้ปะอันนี้ไม่ต้องบอกติ๊ด
อ๋อ
อุ้ย ตะกี้จับตัวข้างใน เหนียวเหมือนพ่อเลย เหนียวเหมือนกันคือถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นแก๊งเราเมื่อไหร่ถ้าคุณตัวเหนียวคุณใช่แล้ว
ก็ดูสกปรกหรือเค็มนะ
บอกก่อนว่าวันนี้เคมาด้วย ซึ่งปกติแล้วเคไม่ค่อยได้มา แต่วันนี้บอกทอยมาเคก็เลยมาด้วย
บ้านแตก
นี่มึงดูหน้าเมียกู เวลามึงเล่นอะไรอะมึงคิดถึงเมียกูด้วย ในคลิปในคลิปเนี่ย
มึงบ่อยเลย
ไม่กูไม่ใส่เกงในมานานละ
ไม่ของคนอื่น
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มึงไม่ดึงเหรอ
ถามก่อนว่าทอยช่วงนี้ทอยทำอะไรไม่ทำว่างงาน
ว่าง หางานทำที่ออฟฟิศมีที่ให้ทำปะ
หางานทำ
มีตำแหน่งให้ทำปะ
มีแต่ 6,000 ไหวป่ะ เด็กม.ต้นยังเงินเยอะเลย
คือทอยอ่ะไม่ได้ออกหน้ากล้องไม่ได้ออกคลิปมาสักพักใหญ่แล้วถูกไหมแต่ว่ายังมีหนุ่มๆในประเทศที่แบบยังชื่นชอบคนน้องเขาอยู่
ชอบ
ด้วย energy ความสดใสของน้องเขา
นี่โดยเฉพาะนี่
เมื่อกี้แฟนมาทางกูบ้านแตก
อันนี้อยู่แล้ว
ไม่เห็นอยู่ว่าเป็น micro
ไมโคร
influencer ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ที่เข้าหาทอยคือสินค้าประเภทอะไร
ทุกแบบมีแบบ
ของผู้หญิง
ทุกแบบ
มือถือก็มีเครื่องสำอางก็มีกระเป๋าก็มีของกินก็มี
เพิ่มขนาดน้องชาย
ลดขนาดน้องสาวได้ไหม
โดนนี่มึง
ก็แสดงว่าถ้าจะไปสายนี้นะคือต้องเล่น IG เก่งๆ
แต่ทอยถ่ายไม่สวยๆก็จ้างเพื่อนอีกทีก็เสียเงินต่ออีกต่อหนึ่ง
สมมุตินุ่นอยากเป็น micro influ
ซึ่งกูบอกเลยว่า
ติ๊ดทำได้ไหม
เมียกูเป็นได้หันบอกกับกล้องเลยเร็วบอกเข้าได้นะคะเร็ว
เกตมีไหน
หันกัน พูดกับกล้อง
ไม่เอาคนเห็นเราลงงานอ่ะคนใหม่ก็จะเข้ามาทักอีก
อ๋อ
มันก็จะเป็นทอดๆไปเรื่อยๆเวลาลงงานใหม่
แล้วสมมติเราไม่มีคนมาจ้างเราฟอร์มโรงงานเองได้ไหม
ได้เหรอ
กูว่าน่าจะได้นะเว้ย
เอ้ยทอยว่าน่าจะมีนะ
แม่งถือเลโคตรอร่อยเลย เลไม่ได้จ้างเลยอย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันก็จะมีพวกกลุ่มที่เขาหาให้รีวิวอะไรอย่างงี้ก็มีได้ของฟรีแต่รีวิวให้เอาไหมบางคนก็แบบเด็กๆอะเนาะก็รับเอาของฟรีก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันก็
แต่ถ้ารับมันก็เป็นพอร์ตแล้วด้วยถูกไหม
ใช่ใช่มันก็รับไปเรื่อยๆ
เอาไปซะ
ตอนนี้เป็นซีฟู้ด
เรวูดเดี๋ยวเราไปกินก๋วยจั๊บกูอยากกินก๋วยจั๊บ
เออกูอยากกินก๋วยจั๊บอ่ะ เนี่ยนะอันนี้หอย
อร่อย
อร่อยอร่อยขอกินก่อนแล้วกันเราไม่ต้องดูอาหารนะผมไม่ได้มาอยากกินผมอยาก
อยากมาเจอน้อง
มาเจอคิดถึง จึงมาหา พี่คนึงหา อย่าขำสิ จบไม่มีอะไร มีแต่คนดักกว่า
โอเคไปดูร้านสองไปถึงหน้าร้านก๋วยจั๊บแล้วที่เขาบอกว่าชื่อดัง
ชื่ออะไร
อ้วนอ้วนก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาเนี่ย
อ้วน นี่คือเด็กอ้วนใช่เปล่า ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่
ใช่เปล่า
เกิน
ไปกินก๋วยจั๊บกัน
ทอยอยากจะถามพี่เคว่ามาครั้งนี้พ่อทอยจริงไหมคะ
ไม่จริงครับ
มึงพูดเองนะไม่เกี่ยวกูนะ
ผมบอกไม่เก่งเลย
ดีครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เจอยูทูบเบอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์ฝากช่องเลย
ช่องฟันนี่แมนครับผมฝากด้วยครับ
อยากกินอะไรหวานๆไหม
อยากกินน้ำผักปั่น
น้ำผัก
ผัก
ได้ยินชื่อกูก็ว่าแม่งขมแล้ว
อร่อยอันนี้เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวอร่อย
ใช่เหรอ
เราชอบกินอะไรหวานๆไหม
กินกินกิน
หน้าโดหวาน นี่ใจหวาน
กินไม่ได้เมียอยู่นี่
แต่โดอ่ะหวานใจ ถ้าชอบอะไรอย่างนี้กดแชร์ไปนะครับช่วงนี้แชร์น้อยเหลือเกินชอบ
นี่คือน้ำผักร้านที่ทอยพามาครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไร
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
หน้าอย่างนี้ควรรับสารอาหารอะไรเข้าไป
กระชายปั่นมีอะไรมีปูด่างมา บอระเพ็ดปั่นมี จัดมาให้ผมอะไรก็ได้แก้วเลย
ทอยมาเยาวราชอะแวะร้านนี้บ่อยปะ
บ่อยบ่อยเกือบทุกครั้งแต่แบบ
ไอ้และไอ้นั่นอะกินบ่อยปะ
มาบ่อย
มาร้านนี้บ่อย
ขอฉี่ หาที่ฉี่ยากมาก อร่อยไหมครับ
โอ้เยี่ยมเลยว่ะ โคตรอร่อยเลย ไม่ไกลมากนี่หว่า
อันนี้น้ำเลย
แตงโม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 
ไม่ใช่ แตงโมลูกโตๆว่า ไม่อร่อย
กินทอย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 
แตงโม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 ลูกโตๆหวานๆ
สำเนียงมึงยังไม่ใช่ทอย
เราต้องยังไงอะ
ลูกโตๆหวาน
เสียงขึ้นจมูก
ๆนิดนึง
ร้านต่อไปที่เราจะกินกันคือร้านนี้ เอาซีอิ๊วดำกับบ๊วยอย่างละรสครับ
ซีอิ๊วดำค่ะ
อ๋อนี่คือซีอิ๊วดำผมคิดว่าจะเทราดมาไม่ใช่
จะมีให้ราดอยู่ตรงนั้นนะคะ
ไอติมอะไรราดซีอิ๊วดำมันจะเข้ากันไหมฮะ
นี่รสบ๊วยค่ะ ชิมดูก่อน
ลองชิมแบบนี้ก่อนดิ
ชิมไอศครีมดูแล้วก็ซีอิ๊วดูค่ะเพราะว่าในไอศครีมก็จะมี
เอากินข้าวไก่อะ
เฮ้ยอันนี้อร่อย ไม่แปลก อร่อยอ่ะทอยรีวิวนี้สิ
มันก็ไม่ใช่
อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยอุ้ยมันเป็นในนี้น้ำจิ้มบ๊วยเลยอ่ะ
ส่วนของกูเป็นเต้าเจี้ยว ไปกันใหญ่แล้ว
ไม่ชอบดิโคตรชอบเลยแค่อร่อยอ่ะ
ข้อสรุปแล้วคือทั้งหมดที่กินมา3รสเนี่ยผมชอบซีอิ๊วดำสุด ไปตามคนอื่นได้แล้ว
ขอไปซีอิ๊วดำเลยว่ะ ทั้ง3อัน อันนี้เป็นเรื่องของรสนิยมจริงผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินบ๊วยเท่าไหร่คนชอบกินบ๊วยก็จะชอบเลย
ต้องถอยน่ารักปะ ต้องถอยน่ารักปะ
ก็ดีก็ดี แหมเว้ยอยากให้กูบ้าแตก
ส่วนตัวเคเป็นคนดีอันนี้ผมบอกคนดูแล้วกันดูหลายๆอย่างเป็นมุกเป็นนั่นเป็นนี่ส่วนใหญ่มันเป็นงั้นเป็นเรื่องของ
ไม่จริงนะ
ไม่ใช่ เป็นเรื่องหน้ากล้องติ๊กเป็นไงหน้ากล้องโสดป่ะ
ไม่โสดครับ
ทำไมครับ
มีเมียแล้วครับนี่ครับ
หน้ากล้องครับนี่ มีคนคุยอยู่ตรงนี้ รักโดนี่เหมือนหนังสือนวนิยายต้องตามกันต่อไปอ่านยาวๆถึงจะหมดเล่มไม่ใช่เรื่องสั้นไม่ใช่กวี รักของผมไม่สวยงาม
ยาวเลย ทอยอ่ะเป็น TikToker ถูกไหม
ไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วออก
พี่เคยเห็นทอยเต้นอยู่ insert ภาพเข้ามาตรงนี้เลย
DJ Saven on the mix.
มาแล้วเหรอ
ปิดเลยปิดคลิปเลย
วันนี้ช็อกโกบอยและทอยขอลาไปก่อนและนี่คือรายการคนพันเสือ เฮ้
น้องกับปิดเลยแบบนี้แหละ แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้ว